ท่าเซียนนะ งัดเอรันดอร์ได้ มาเดเอาไว้ตบกายหงิด เอรันดอร์จะตายแล้วเพื่อน
ไอ้กาย มันจะโดนตบ
กูรับได้กูรับได้นานมากมาหน่อยมาหน่อยมันจะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว
ตาย เฮ้ยกายดูดิเอาไว้ตบกายหงิด
อัดคลิปอัดคลิป
เฮ้ของจริงว่ะชอบว่ะ
อัดคลิป
เอาไว้ตบ
อัด
ชอบเลย
กายหงิด
โคตรชอบอ่ะ
เอาไว้ตบกายหงิด
แค่ชอบอ่ะ
เรียบร้อย
มันดัก stream เราชัวร์ดัก stream เรา
ของจริงว่ะเฮีย
Content creator
แน่นอน
ไอ้เจ้จริงว่ะชอบว่ะ
เอาไว้ตบกายหงิด
เอาไว้ตบกายหงิด
เดี๋ยวเฮีย
มึงใครเนี่ยจบตานี้มึงบอกคุณด้วยนะ
จะเปลี่ยนชื่อมาเลยอ่ะ มึงใครเนี่ย
ของจริงลงทุนว่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะมึงใคร
มึงใครเนี่ย
มึงเป็นใคร
เนี่ยใคร
โนลิกเตอร์โรมผมงัดหน้าสักหน่อยแล้วแหละห้าวอย่างนี้
หาเรื่องสัตว์
ตั้งใจเล่นด้วยเป็นไงไม่ตอบไป
ตอบไม่ตอบโอ้ตั้งใจฟาร์มตั้งใจฟาร์มดู
ตั้งใจเล่นนะ
ดูชื่อ
ชื่อ
โอ้
ยัด
ของจริงว่ะ
เออของจริงเกิน
เดี๋ยวเริ่ม บูจบเลส
เอาโจ๊กปะ
นี่ไงล่ะกูขอตัวเล็กก่อนละกันเอาไว้ตบ
โจ๊ก 70 เลย
3 วิ 3 วิ
ไกลหงิดอ่ะเฮ้ยผมท่าเท่
กายพี่เอากาย
ไป
ลึกไปวะไอ้พอแล้วฟิกมันฟิกมันฟิกมันฟิก
ไม่เป็นไรพอแล้วมันเสียฟิกมันเสียฟิก เฮ้ย อิลูเมียอิลูเมีย อุ้ยท่าเทว่าวท่าเทว่าว
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ไม่โดนกันทับทีเลยว่า
ท่าเทว่าว อีกฝั่งก็เล่น super save ว่ะ
ข้างบนสบายปะ
เกมไปต่อไม่ได้
สบายอยู่ครับยืนง่ายอยู่
เป็นล่าง
ตัวเราต้องเกม
ต้องกระทืบล่างว่ะเพื่อน
ไป
ฮีโร่เราต้องเกมเยอะจัด
เล่นเซฟมากเลยอ่ะ
เนี่ยเอาล่างให้ได้
เราต้องได้เข้าไปเลยได้เข้าไปเลย
โจ๊กมีฟิกแล้วนี่โจ๊กฟิกมายังอ่ะ
ดับน้ำไปเลยเนี่ย กูมีแข่งซ้อนน่ะ เฮ้ยแข่งไม่ทัน แต่ได้อยู่ป่ะเพื่อนสวย สวยไม่ งั้นรอดแล้วกดแข่งจริงๆ
Thank you
กี่คลิปมาแล้ว
แล้วโดนซีซี
กีโตไปล่าง
Thank you กายหงิด ถอยก่อนนะล่างสี่ล่างสี่บนหนึ่ง
ล่าง เราห้าเรามาห้าเรามาห้า
โอเค
เดินได้ก่อนเดินได้ก่อนมีอันตีฟิกเกอร์ด้วย
กำลังไปซ้อน
เฮ้ยเรามาห้าบวกเลยบวกเลยบวกเลย3
แล้ว
วิงัด
มาแล้ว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 
ลัมเบอร์ติดแล้วลัมเบอร์ติดแล้ว
สวยสวยสวยเจสวยสวยเอายี่กันเลย
จับเอรันดอร์ได้จ้า กายกิจการนี้
จัดแล้วเพื่อน
เมื่อกี้เข้าหลังให้
หวดหวด
เฮ้ยมาเล่น
หิวหิวหิวไปไกล
หิวหิว
กลางไอ้น้อง
อันเลน
ลุย
บอกซ้ายไปซ้าย
อันเลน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 
ฆ่าอีกขออาทิตย์หน่อย
โจ๊กเกอร์
ระวังโดนมันลำเยอะนะฮะ
โจ๊กเกอร์จะตายแล้วโจ๊กเกอร์ตายแล้วสองข้อสองข้อ
ฟิกไปแล้วฟิกไปแล้วฟิกไปแล้วโจ๊กเกอร์ฟิกไปแล้ว8
โจ๊กเกอร์ skill สองแล้ว แต่น่าจะมีแหละ
เวท เวทเอาแล้วกันเฮ้ยเอ็นดอร์เกิดมาเหรอ
เออใช่
ออกไกอาก่อนดีกว่า
ขอโดหน่อยละกัน
อันติไปแล้วนะไฮแลนดอร์ถ้าจะเอาก็ตอนนี้แหละ
ดักพี่เวอร์ มาแน่ เอาไว้ตบกายหงิดกูขอสักทีป่ะ
お前はもう死んでいる。何？
พี่งัดแล้ว สวยสวยเอาไว้ตบกายหงิดเหรอ
ขอหน่อยวะขอหน่อย <laughs> ขอหน่อยขอหน่อย
ผม จะอติให้เลยครับ
งัดสวยงัดสวย
เกมไม่ไหลลื่นเพราะ save กันจัดๆเอ้ยกล้าเดินเข้ากันเนาะ
เราไม่ save ฝั่งมันอะ save มาก
มังกรกำลังเบิร์ดบ่อยอะ
มีค่าเสียนะ งัดเอรันดอร์ได้ มาเดเอาไว้ตบกายหงิด เอ็นดอร์จะตายแล้วเพื่อน
ไอ้กาย มันจะโดนตบ
กูรับได้กูรับได้นานมากมาหน่อยมาหน่อยมันจะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว
ตาย
กูรอเพื่อนอยู
โอ้ยสายเข้า
่ ป้อมกลางป้อมกลางป้อม
ได้กลางได้กลางได้กลาง
เอาไว้ตบกายหงิดหน่อยนมกายเบาๆช็อตเมื่อกี้กูเพื่อมึงเลยรู้ป่ะเอรันดอร์เพื่อมึงเลยจบเกมบอกกูด้วยมึงเป็นใคร
เดี๋ยวนะคลิปตัวเล็กป้อมยังแตกเหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวโดนด่า
ก็อยู่ไหน
ช่วยด้วย
เอาเมื่อกี้ยังใช้ท่ายากอยู่เลย
นี่ไงเอาไว้ตบกายหงิดเหรอเอา
สวยดึงให้
ไว้ตกใจเงี้ย
ไว้ตบกายหงิดเหรอเอาหน่อยเอาหน่อย JLP speed แล้วโอ้
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ไม่ได้ build damage มาพ่อหนุ่ม
โอ้โหเฮ้ยตายพอดีเลย
อุ้ย
เสียเพื่อนว่ะ
แตกเพื่อนแตกชุบหน่อยชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไม่ตายด้วยโจ๊กเกอร์
พี่เวอร์ตีป้อมเลย
แถมไม่พอบัง ulti อีก
ตีป้อมเลยตีป้อมเลย
โจ๊กเกอร์สวัสดี
เฮ้ยสวยสวยสวย
แล้วกูรอดยังไง
ยอดสุดนี่ไงโดนเอาไว้ตบกายหงิดยังไง
ต้องมาช่วยเนี่ย หนี
เออ
เป็นไง
ไปกายหงิดหนีไป
สวย JLP สวยอย่าให้มันตบกูสวย
อย่าโดนตบกายหงิดหนีไป
JLP กูเป็นหนี้ชีวิตมึงนะเพื่อน
ช่วยยังไงดีวะเนี่ยช่วยยังไงดีวะเนี่ย
สวย
หนีไปหนีไป
หนีไป
สวย
รักเพื่อนจัด
สวยมากครับ JLP ชีวิตนี้จะไม่ลืม
จะได้ mission ไม่สำเร็จ
เหี้ยเลย
เออ
ตัดตายแทนว่ะ
ดับแดง
มันจะได้ตบกายหยิดไม่สำเร็จบอกเลย JLP ว่าบุญคุณนี้เราทดแทนแน่นอน
เห็นลัมเบอร์มันเดินเข้ามา
หนีไปกายหงิดหนีไป
สวย JLP สวยอย่าให้มันตบกูสวย
อย่าโดนตบกายหงิดหนีไป
JLP
เออว่ะออกกันเว้ยดีกว่า
โจ๊ก 50
มันกันเวทแปด
ถึกเลย
เปอร์โจ๊ก 50เปอร์
กันเวท 802ตัวเลย
งัดหน้า งัดหน้าอีกที
ไอ้กายกูเข้าไม่ได้ไอ้สัส
อยากตบกายหงิดเหรอ โอ้
ไม่ใช่นาคอสเพื่อน
แต่มันตาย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 นี่ไง
งัดหน้า ของจริงว่ะโอ้โหรันดอร์ของจริงว่ะกลายมันเอาตัวเดียวเลยว่ะ
เพื่อ ช็อตนี้เพื่อมึงเลยเอรันดอร์
เปิดเล่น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 
งานแล้วเพื่อนกูก็เก็บงานให้หมดเป็นไง
ของจริงว่ะ
เฮ้อเอาไว้ตบกายหยิดเหรอจบตานี้มึงไปเปลี่ยนชื่อด้วยนะ
เขา05แล้วว่ะว่าไงวะ
05 แล้วเหรอ
อีลูเมียอีลูเมียเอาอีลูเมีย
เอาเดี๋ยว
ได้ได้ได้
ลัมเบอร์จะ
เอาเลย
ไม่ต้อง
ตายแล้ว
พี่เข้าเลย
flicker หรอกมั้ง
อ้าว
ไม่ต้องจับด้วย
โอ้โหผักสองจังหวะ
เฮ้ยเอรันดอร์รอเอรันดอร์
ตายเลย
ใครอยากเอรันดอร์กดหนึ่งกูพร้อมเปิดกดหนึ่งกดหนึ่ง
เฮ้ย
จะโยนแน่ๆเลยว่าช็อตนี้
<laughs>
ดูเมียอะไรวะน่าโดน
ใจเย็นเพื่อนๆใจเย็นเพื่อนๆจะทำแล้วเหรอ
ออกเอจิตด้วยทุกอย่างกูให้เพื่อเอรันดอร์คนเดียว
เนี่ยกูอยู่ใส่อาเรนที่400เหรอวะเนี่ย
เฮ้ย
ใจเย็นเพื่อนๆใจเย็นเพื่อนๆโดนเปิด
ใจเย็นเจใจเย็นเจเพื่อนช้อนไม่ทัน
โอ้ยโดนเปิดแต่ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยแต่มันใส่ไปเยอะอยู่นะเนี่ย
ได้ของเกิดอะ เข้าไป
ไปเอาคองดีกว่าขอไปรี
เปิดคลองแล้วนะ
คองได้เลยเพื่อนถ้างั้นอ่ะ
ต้องเปิดนะเนี่ยจริงๆต้องเปิดแล้วนะเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวไปแยกดันให้เดี๋ยวไปดันล่างให้
คนนี้มีแทง
อาเรนอยู่พุ่มบนอาเรนอยู่พุ่มบนอาเรนอยู่พุ่มบนเห็นปะน่ะ
เฮ้ยเห็น
อุ้ยจ้า
เฮ้ย
โอ้โหข้างล่างมันตีเลือดไม่ลดเลยว่ะ
ไปหาเจทำไมอ่ะชื่อก็บอกอยู่ว่าเอาไว้ตบกายหงิด นี่
เลือดไม่ลดเลย
มาเดมาเดมาเด
โดนเอรันดอร์ตี
ได้บูมันมานะ
มาเด เฮ้ยมาเดได้แล้วเนี่ยเพื่อนงัดให้แล้วงัดให้แล้ว โหเจอล็อกขาว่ะ
ตาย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 
สวยเพื่อน
ลัมเบอร์จะตายแล้ว
เสกบนนะกาย
โอ้ยอยากมี ulti flicker เลยว่ะ
40ลัมเบอร์40
เฮ้ยเอาไว้ตบกายหยิดจะเป็นเลขศูนย์จนจบเกมเลยปะครับเนี่ย <laughs> กูอยากจะฟิกมากเลยเพื่อนๆขอหน่อย
9 วิ9 วิ
ทำเป็นขึ้นบนแต่เดี๋ยวขึ้นเอ้ยต้องเล่นแล้วล่ะ
9 วิมี flicker
ลัมเบอร์ตีว่ะต้องรอไฟหน้า กลางกลางกลางเพื่อนกลาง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 มาเลยมาเลยมาเลย
กลางเข้ากลางเข้ากลางเข้า
โจ๊กเกอร์30 เปอร์ ดับ
เดี๋ยวบนเข้าเดี๋ยวบนเข้าเอ้ยสวยสวยสวยไปแล้วเอาไว้ตบกายหงิดไปแล้วกูเล็งมึงคนเดียวกูแรงมึงคนเดียวกูแรงมึงคนเดียว
ล็อก ล็อกแล้วเรียบร้อย
ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยโอ้โหรอดด้วยเป็นยังไงล่ะเอาไว้ตบกายหงิด066ไปดี เอาอีกตัวหนึ่งได้ไหมจะได้เป็นคู่หูกับ 007X
ใจเย็นไกลงิด
เอ้ยแรงชิบหายสัตว์จ็อกเกอร์
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
อ๋อมึงปามีดบินใส่กูสองทีตายเลยเหรอวะเนี่ย ไงดิ
จบเลยป่ะ
โดนกูแรงมึงตีโอเมนกูไม่เข้าหรอก
โอ้ย
เฮ้ยให้เอรันดอร์พิมพ์อะไรหน่อย
สองที
แข็งโป๊ก
ดิ ไงมีอะไรจะพูดไหม
มีอะไรจะพูดไหม
มีอะไรจะพูดไหม
<laughs> มีอะไรจะพูดไหมเอาไว้ตบกายหงิด
รัก
รักนก
ดังนะ
อ๋อรักนะ
รักนะรักนะ
รักนะรักนะ
มึงใคร
เฮ้ยมันจะเกิดมันจะเกิดอะมันจะเกิดเอาเปล่า
เฮ้ยไอรันดอร์เกิดเพื่อนไอรันดอร์เกิด
ดึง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 
ดึงมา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 
โอเมนดึง
กูยอมตายเลยเพื่อนเอามาหน่อยเอาไว้ตบกายหงิดเหรอ
ตบวิ่งล็อกมาดิเอาสวย
จบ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 
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมโอ้
โคตรเกลียด
เกิน
พวกมึงแม่ง
ของจริงว่ะ
ไม่ปานีเลยวะ
โคตรแค้นเลยว่ะ
ขอบคุณสำหรับดาวดวงที่96นะเอ้ยเอรันดอร์ได้คิวตัวหนึ่งว่ะน่าจะได้ตอนที่เราเข้าบอร์ดป่ะ
โอ้ยดีเด็กไอดีเด็ก
ใช่ใช่ใช่
3.2
<laughs>
ขอสัมภาษณ์มันก่อนละกันทุกคน เฮ้ยมันเข้ามาว่ะ
กาย
ใครอะ
กายทำเราบ่อยมากเลยอ่ะ
ไอ้เฮ้ยมาเปิดไมค์ว่ะนายเปลี่ยนชื่อมานานยังเนี่ยฮัลโหล
ไปชวนน้องคุยอีก
เปลี่ยน
<coughs>
ก็เพิ่งมาเปลี่ยนตอนที่สองรอบแล้วตอนแรก
จิตใจทำด้วยอะไรกันครับเนี่ย
ดัก ขับกิจงายตอนนี้
อ๋อตอนแรกดาวตบกิจไงแล้วตอนแรกชื่ออะไร
ตอนแรกชื่อ Facebook ครับ Facebook Art
นักตบกินไง
อ๋อชื่อ Facebook Art อ๋อนึกว่าตั้งชื่อว่าเอาไว้ตบกิจงายแล้วพอมาตี้เราก็เอาไว้ตบกายหงิด
ปรารถนา
ใช
ของจริงใช่ไหม
่พอเรามาเจอนายเราก็เลยแบบเราดู stream นายทุก
เลยเลยเลย
เอาต่อแล้วยัง
วันไง
ต่อบอกเขาเอาต่อ
ต้องดักตบสักทีดิวะต้อง
ตั้งชื่อมาแล้วเอาต่อ
อ๋อต้องตบสักทีป่ะงั้นต่อป่ะต่อป่ะเดี๋ยว
ได้เจอสักทีดิวะ
เออเผื่อเขาได้ตบ
กดต่อ
เออ
เอาต่อป่ะ
ต่อก็ได้
เอาก็มาดิครับเดี๋ยวจาก 07 เดี๋ยวรอบนี้ขอ 014ละกัน
ต่อ เอา 55ดีกว่าเอา 55
ปากดีอ่ะ
อ้าวเขาต่อด้วยเหรอ
55
ต่อดิ